ค่ะ วันนี้นะคะเราจะปั่น2รอบ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าจะ
ขอยืนพื้น20นะ
ทำได้หรือเปล่า
เป็นไงครับผมวันนี้
ไป
เชียวๆจะแค่
ชิ วๆ
เพิ่งผ่าน6 โลเอง
เห็นแล้วกินน้ำได้แล้ว
จิบน้ำเลย โอเคครับตอนนี้รอบขาของหญิงก็ประมาณ นี่ครับ96ครับแล้วความเร็วอยู่ที่3332ครับ ตอนนี้วิ่งอยู่เกียร์5นะครับ มาดูความอึดกัน เลยมาสร้างกล้ามเนื้อกัน <laughs> หอบแล้วหอบแล้วหอบแล้ว ลดเกียร์ก็ได้น้อง โอเคเกียร์4เยี่ยม สอดทิ้งไปก่อน โอ้
ครบหนึ่งรอบแล้วค่ะ
ไอ้ยะ
ตอนนี้กำลังเริ่มรอบที่2นะคะ เข้ามาแล้วด้วย ออกไม่ได้แล้วด้วย
<laughs> มันเลยมาไกลแล้วนู่นเลยจากนู่นมาแล้ว
ตอนนี้ก็ปั่นมา 28 กิโลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะพักครั้ง รอบแรกน่าจะเป็น รอบแรกที่ห้องน้ำ5 กิโลนะคะ
อ่ะไง
กล้วย
กล้วยอ่ะกล้วยขึ้นคอ เออไปนู่นเขาไปนู่นแล้วไปชิวแล้วนู่น
ไปไหนกันนะ
แค่นี้ก็3 รอบแล้ว
เรื่องเขา
<laughs> ตอนนี้นายพร้อมจับครับรอบ2ความเร็ว34ครับ รอบขาที่80โอ้โห มาดแมนเสียจริงนะจ๊ะ เบรกแป๊บนึงครับ สุด ตอนนี้เข้าสู่กิโลที่32แล้วครับ เฮ้ย10 กว่าโลเว้ยจบแล้วเว้ย หอบแดก
ใกล้ครบ2รอบแล้วค่ะ ตอนนี้รอบที่2อยู่ที่ 17 กิโลนะคะ เราก็ จะเหลืออีกแค่ประมาณ 5-6 กิโลก็จะถึงแล้ว เหนื่อย23 กิโลแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสนามแล้วนะคะ เกือบตาย ทำไมคนอื่นเวลาเขาปั่นเขาดูชิวๆใช่ไหมคะ2รอบ แต่ของเรานี่แบบวันนี้เป็น2รอบครั้งแรกที่สำเร็จนะคะ อย่าเรียกว่าสำเร็จ เรียกว่าครั้งแรกเลยจริงๆ เหนื่อย
Hey you <laughs> อะไร หัวนั่งคนไม่เห็นหรือไง เป็นจังได ฮอปเด็กเลยฮอปเด็กเลย
ออบแดงเลย
ฮอปเด็กเลย ไป
หมดแรงเลย
หิวข้าวด้วยตอนนี้
หิวข้าวเลยหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า
ช่อง jaoYing ตอนนี้ก็2 รอบติดวันนี้ ไป
Doors, I'm a fool for your love.
เย้ย แค่ ลื่น กระเด็นเลย
เท้าลื่นกับพื้นเนี่ยเหรอ มันฟาดเหรอ
เหมือนกันหักเลย
ไม่หักหรอก มันกระแทกไง ต้องรอให้มันหายก่อน
พี่ลง
มา พี่จอด โถเอ้ย เป็นไงบ้างคะ
ไม่เป็นไงมันเจ็บแขน
ไปนอนทำอะไรอยู่บนพื้น
จะเป็นลม
เป็นลม ปั่นเป็นลมเลยเหรอ
ไม่ล้มเป็นลม ล้มหน้า
ปั่นมาตั้งนาน
ตู้เข้าเนี่ย
มาล้มหน้าตู้เข้า เออ วันนี้ที่นอนสวยเนาะ
ฟ้าเหลืองเลย
อะไรนะ
ฟ้าเหลืองเลย
ฟ้าเหลืองเลย อ่อนวะ